สิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่จะเลี่ยงปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำปัญหาผิวหมองคล้ำปัญหาริ้วรอยต่างๆผิวโทรมสิ่งสำคัญที่สุดเราต้องกลับมาโฟกัสที่การป้องกันผิวเราก่อนไม่ว่าเราจะออกไปข้างนอกหรือว่าเราจะอยู่ในบ้านเราก็สามารถที่จะรับรังสี UV ต่างๆได้เดี๋ยวอยากให้ทุกคนกลับมาโฟกัสที่การทาครีมกันแดดครีมกันแดดนี่เดี๋ยวจะบอกว่าขอยกให้เป็นเบอร์หนึ่งเลยละกันสำหรับคนที่มีปัญหา เรื่องฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆเดี๋ยวจะให้ทุกคนลองสังเกตเลยนะคะก็คือค่า SPF ค่า SPF ตัวเนี้ยมันเป็นค่าที่ป้องกันในส่วนของรังสี UVB นะคะของเมืองนอกมันเป็นหน่วยสากลที่เขาจะระบุค่า SPF เนาะเพราะว่า UVB มันเป็น burning ก็คือป้องกันในเรื่องของมะเร็งผิวหนังป้องกันในเรื่องของผิว burn ผิวไหม้แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่ง PA ค่า PA ก็คือ A ตัวเนี้ยเป็นค่าที่ป้องกันรังสี UVA ค่ะ UVA ให้ทุกคนนึกภาพตามเลย A ก็คือเท่ากับ aging aging ก็คือปัญหาเสื่อมโทรมทั้งหลายของผิวหนังไม่ว่าจะเป็นฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็ริ้วรอยต่างๆนะคะสำหรับตัวที่เป็น PA อะค่ะมันจะเป็นโซนของทางเอเชียซึ่งทางญี่ปุ่นอะเขาจะเป็นคนเซตค่านี้ขึ้นมาเป็นมาตรฐานส่วนใหญ่ครีมกันแดดในไทยที่เราเห็นกันก็จะระบุค่าที่เป็น SPF เป็นหลักเนาะแล้วก็จะตามด้วย PA แล้วก็มีกี่บวกวิธีการเลือกนะคะมันจะมีครีมกันแดดทั้งหมดมี3ประเภทชนิดแรกก็คือจะเป็นชนิดที่เป็น physical นะคะเวลาที่เราทาครีมกันแดดเพื่อป้องกันแล้วเวลาที่เราออกไปเจอแสงแดดอะตัวรังสีมันจะสะท้อนออกไปเลยคือมันจะป้องกันได้เลยชนิด physical อะค่ะส่วนใหญ่อะมันจะเป็นตัวที่เรารู้สึกว่าเราทาแล้วผิวมันจะดูขาวหน่อยแล้วมันก็เลยเป็นสาเหตุให้คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยอยากจะทาครีมกันแดดด้วยเพราะว่ารู้สึกว่าแบบมันเหนียวแล้วมันก็รู้สึกถึงความแบบมันขาวเกินผิวเราข้อที่2จะเป็นในสูตรของ chemical สูตร chemical อะค่ะตัวนี้ก็จะปรับในเรื่องของเวลาที่เราทาเนื้อครีมอะเนาะเนื้อครีมก็จะไม่ได้แบบเป็นสีขาวเพราะว่าเขาจะมีสารเคมีตัวอื่นผสมอยู่ด้วยเพื่อปรับปรุง texture แล้วก็ปรับปรุงในเรื่องของเนื้อครีมให้มันทาแล้วมันรับกับสีผิวเรามากขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็จะมีในรูปแบบที่3รูปแบบที่3ก็จะเป็นเหมือนแบบผสมและคือไฮบริดก็คือเป็นการผสมระหว่างตัว physical แล้วก็ chemical เข้าด้วยกันนะคะคือมันเสริมในเรื่องของการป้องกันแล้วก็ปรับในเรื่องที่ว่าเราสามารถที่จะใช้ครีมกันแดดตัวนี้ได้ง่ายขึ้นด้วยในชีวิตประจำวันเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราทาในส่วนที่เป็น physical เนาะบางทีแบบมันอาจจะวอกเกินไปจริงๆอาจจะบอกว่าชนิดที่ดีที่สุดอะก็คือแนะนำเป็น physical นะคะแต่ทีเนี้ยเราก็ต้องเลือกดูกิจกรรมของเราด้วยถ้าสมมติว่าเราออกแดดกลางแจ้งเลยอะเวลาเรามีเหงื่อใช่ไหมคะเวลาที่เราเช็ดอะครีมกันแดดมันออกจริงๆนะคะมันไม่อยู่กับเราแล้วเนาะเวลาที่เราแบบว่าเผลอเอากระดาษซับหน้ากระดาษซับมันหรือว่าผ้าเช็ดหน้าเช็ดซับเหงื่ออะไรเงี้ยคือครีมกันแดดชนิดที่เป็น physical อ่ะมันจะหลุดไปแล้วนะเพราะว่า ตัวนี้มันคือ protect ผิวอยู่แค่ภายนอกเนาะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าชนิดที่เป็น chemical อ่ะเขาจะเหมือนแบบผสมและเป็นเนื้อเดียวกับผิวเรา มันก็จะดูดซึมเข้าผิวเราด้วยเนาะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นเวลาที่เราแบบไปเที่ยวทะเล แนะนำในส่วนที่เป็นสูตร chemical หรือว่าส่วนที่เป็นแบบลูกผสมไฮบริดตอนนี้น่าจะมีเทคโนโลยีที่สามารถผลิตครีมกันแดดที่มันคงทนมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้เดียก็เลยเตรียมครีมกันแดดที่จะใช้ประจำมานะคะ ก็อันนี้ไม่มีโฆษณา เพราะว่าเป็นตัวที่จะซื้อเองใช้เองทั้งนั้นเลยนะคะ ใช้ยี่ห้อของอเนซ่าเดียจะเลือกเป็นแบบสูตรที่เป็นฝาสีขาว เพราะว่าจะไม่ได้มีเป็นพวกแบบสารกันเสีย พวกพาราเบนไม่ได้ใส่เนาะ แล้วก็ไม่ได้มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์เนาะ ตัวนี้จะเหมาะกับผิวที่แพ้ง่ายแบบ sensitive น่าจะเป็นไฮบริดอะค่ะ ก็คือผสมในส่วนของ physical กับเป็น chemical เข้าด้วยกันเนาะ แต่ว่าเขาก็ปรับสูตรแล้วก็ตัดตัวที่ทำให้ผิวเราอุดตัน มีหลายคนถามเดียมาเหมือนกันว่าแพ้ครีมกันแดดเพราะว่าเลือกเป็นชนิดที่เป็นแบบ chemical เราอาจจะแพ้สารบางตัวที่มันเป็นส่วนผสมในนั้นนะคะ อยากให้ลองเช็คดูอีกทีนึง เพราะว่าบางคนมีจุดเจ็บอะแบบทาครีมกันแดดแล้วรู้สึกว่ามีสิวอุดตันขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่กล้าทาครีมกันแดดอีกเลยก็มีเหมือนกันนะคะ ถ้าเจอปัญหาแบบนี้ให้ลองปรับวิธีมันมีชนิดที่เป็นแบบ physical อะค่ะ ทุกคนก็ลองไปเลือก physical ได้ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะดูดซึมเข้าผิวหนังเราได้นะคะ การใช้ครีมกันแดดให้ได้ประสิทธิภาพเราก็ต้องทาให้มันถูกต้องด้วย ลองเลือก SPF ที่ประมาณ 30 ขึ้นไป 30 ก็ได้หรือว่า 50 ก็ได้ เพราะจริงๆแล้วจากงานวิจัยอะไม่ได้มีความแตกต่างกันชัดเจนระหว่างคนที่ใช้ 30 กับ 50 นะคะ แต่ถ้าเป็นไปได้แบบถ้าเรารู้สึกเราอุ่นใจสบายใจเดี๋ยวก็แนะนำทุกคนเลือกแบบชนิดที่เป็น SPF 50 ไปเลยเนาะ แล้วก็ PA อ่ะทุกคนก็ลองเลือกดูว่า PA มันมีกี่บวกอะไรเงี้ยค่ะสำหรับข้อมูลทั้งหมดอะที่จะไป research มาเนาะอ้างอิงกับบ้านเราด้วยก็แนะนำให้เลือกที่ประมาณ 3 บวกขึ้นไปนะคะ แต่ว่าถ้าตัวเนี้ยเดี๋ยวก็จะจัดเต็มไปเลยก็จะเป็นแบบ SPF ที่ 50 เนาะแล้วก็ PA ก็จะอยู่ที่ 4 บวก 4 บวกก็คือเป็นค่าป้องกันในส่วนของ UVA เนาะ UVA ก็คือจะเป็นในส่วนของ aging แล้วก็ป้องกันในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำวิธีที่เราต้องทาให้ถูกต้องเนาะทุกคนก็คือเทแล้วก็บีบลงมาให้ได้ประมาณ 2 ข้อนิ้วเนาะอันนี้ 1 ข้อ อันนี้คือ 2 ข้อนะคะ นี่คือเราต้องทาปริมาณเท่านี้เลยนะคะทุกคน อันนี้เนื้อมันจะเป็นแบบกึ่งครีมด้วยแล้วมันก็จะมีความเหลวหน่อย มันก็อาจจะทำให้เวลาทามันเกลี่ยได้ง่ายขึ้น แล้วเวลาทาง่ายๆก็คือให้แบ่งก่อน แบ่ง 1 ข้อ แล้วเราก็แต้มแต้มแต้มให้เราทาโดยไม่ต้องเว้นพื้นที่เลย ให้ทาให้หมดเลย เปลือกตาก็ทานะคะ สันดั้งเนาะ แล้วก็หว่างคิ้วที่บางทีเราอาจจะเผลอลืมทาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตรงนี้ใช่ไหมคะ ระหว่างจมูกกับปาก ทุกช่องว่างที่มีบนใบหน้าก็ให้ทุกคนทาให้ครบพื้นที่เลย ทาชั้นหนึ่งให้มันเป็นฟิล์มเคลือบก่อน จากนั้นนะคะพอทาชั้นหนึ่งแล้วมันแห้งแล้วอะค่ะ ทุกคนก็ทาที่เหลือ ทับอีกรอบหนึ่งทุกคนอย่าลืมทาคอด้วยนะคะ ใน 2 ข้อนี้คือรวมหน้าแล้วก็ผิวคอด้วยเนาะทาให้ทั่วเนาะและอีกอย่างหนึ่งที่เราหลายคนอาจจะไม่ทราบคือรังสีที่เป็นแบบคลื่นพลังงานสูงอ่ะก็คือแสงจอจากมือถือแล้วก็จอคอมอะค่ะ มันก็ทำลายชั้นผิวหนังเราได้เหมือนกัน คือมันเป็นรังสี ดังนั้นรังสีมันก็จะมีในเรื่องของคลื่นพลังงานที่มันจะตรงเข้าผิวเราได้ง่ายเลย โดยที่เราแบบไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ อยู่ในบ้านก็มีผล เราก็ต้องทาครีมกันแดดเหมือนกันนะคะ อาจจะเลือก SPF ที่มันมีค่า SPF สัก 15 ก็ได้ นั่งทำงานอยู่ในบ้านอะไรอย่างนี้ เราไม่ได้โดนแสงแดดโดยตรง แต่ว่ามันก็สามารถที่จะเข้ามาทำร้ายผิวเราได้อยู่ดี คือมันเล็ดลอดเข้ามาได้อยู่ดีนะคะ ในเรื่องของการทาครีมกันแดดควรทาทุกวันไหมที่จะบอกว่าควรทาทุกวันนะคะ ถ้าใครไม่อยากแก่ให้นึกถึงการทาครีมกันแดดที่ถูกต้องถูกวิธีและให้ทาทุกวัน มันไม่ได้เป็นตัวที่ไปบำรุงนะ แต่ครีมกันแดดมันเป็นตัวป้องกันต้นเหตุนะคะครีมกันแดดเราไม่สามารถที่จะล้างด้วยโฟมล้างหน้าธรรมดาได้เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะล้างออกได้หมดจดแล้วก็สะอาดเนาะแนะนำให้ใช้ cleansing oil หรือว่าจะเป็น cleansing ที่เป็น water เดียเชื่อว่าพอเราป้องกันจากสาเหตุจริงๆ จากรังสี UV ที่มันทำร้ายผิวเราโดยตรงจริงๆอะค่ะ ฝ้ากระจุดด่างดำเราจางลงได้ ในส่วนของรังสี UV อะถ้าเราไม่ป้องกันอะมันก็จะสามารถที่จะตรงเข้าไปในชั้นผิวหนังแท้ของเราได้เลยนะ ไปทำลายคอลลาเจนในชั้นผิวเรา ซึ่งเดียจะบอกว่าถ้าทุกคนใส่ใจในเรื่องของการป้องกันตั้งแต่ต้นเหตุได้ มันจะทำให้เราแบบผิวดีๆ อยู่กับเราได้นานที่สุดจริงๆค่ะ